วันนี้มาพบกันวันจันทร์นะ เป็นวันที่เหรียญลงเยอะมากเลยอ่ะ เหรียญลงไม่มีเหรียญไหนบวกเลย ไม่มีเหรียญไหนบวกเลย แล้วก็เงินก็ลดลงนะ จากสี่ สี่ล้านกว่าเหลือสามล้านเก้าแล้ว เหมือนจะลงเยอะนะ แต่มันก็ยังอยู่สามล้านเก้า ก็ถือว่า ถ้าดูตัวเงินก็ไม่ได้เยอะนะ แต่เหรียญมันแดงทุกตัวเลยอ่ะ เห็นไหม แดงเยอะอยู่นะ หลายตัวอยู่ ก็เดี๋ยววันนี้จะพูดถึงเหรียญ bome เนี่ย เห็น เห็นมีคอมเมนต์ก็พูดถึงอ่ะ บวกด้วย บวกอยู่ตัวเดียวอ่ะ <laughs> นี่บวกอยู่ตัวเดียวนะ <laughs> เออ ดูว่าเขาบอกว่าให้ซื้อเหรียญเนี้ยแสนเหรียญ ส่วนตัวผม ก็ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มันเป็นเหรียญใหม่อ่ะ ก็เห็นอยู่นะ ไอ้หน้าตากบเนี่ยแหละ เหรียญกบเนี่ย เดี๋ยวดูข้อมูลก่อน ดูข้อมูลก่อน Official Website ดูเว็บไซต์เขาหน่อยเนาะ ไง เออ เหรียญกบนั่นนายก็เคยเห็นมาแล้ว มันเป็นเหรียญที่มันอยู่ในกระแสอ่ะ อืม ขอกลับไปไปนั้นหน่อยนะ ก็ ก็เหรียญน่าจะเป็นเหรียญฮิตอยู่นะ เหรียญฮิตอยู่คล้ายๆ น่าจะเป็นเหรียญพวก เอ พาย หรือเปล่า เหรียญประมาณอย่างนั้นน่ะ เนี่ย มันเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ส่วนตัวก็คือ ไม่ได้เล่นสั้นอ่ะ ตัวนี้ต้อง ถ้าเกิดเล่นสั้นน่าจะขึ้นได้นะ น่าจะ น่าจะเล่นดีนะ เพราะว่ามันเหรียญสดอยู่อ่ะ เนี่ย อาจจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เออ เป็นไปได้ แต่ว่าเกิดให้ซื้อถือแล้วก็ เด้งอ่ะ อาจ อาจจะไม่เหมาะนะ เพราะว่ามัน มันแค่ มันเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเองอ่ะ ส่วนตัวแอดมินไม่ค่อยชอบเล่นเหรียญที่มันเข้ามาใหม่ๆอ่ะ สองเดือนเอง เพราะว่ามันยังไม่เคยผ่านวิกฤตมา ยังไม่เคยผ่านขาลง ขาขึ้นและขาลงมา มาสักครั้งเลยอะไรเงี้ย อันนี้มันเหมือนเพิ่งมาแล้วมันขาขึ้นเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ มันยังไม่เคยผ่าน ผ่านการพิสูจน์ไง เหรียญยังไม่เคยผ่านพิสูจน์แบบนั้น ก็มันอาจจะเหมาะกับการเล่นสั้นนะ แต่ให้ซื้อเก็บอะ ก็ ก็อาจจะส่วนตัวไม่ ไม่ได้ชอบอย่างนี้นะ ก็เลยคิดว่ายังไม่ได้ซื้อเก็บดีกว่า เดี๋ยวดูก่อนว่ามันให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ bome ดอกเบี้ยเหมือนจะไม่ค่อยมีด้วยนะ อืม ดอกเบี้ยไม่มีด้วย เอิร์น เอิร์นมี ศูนย์จุดสี่ อ๋อ ศูนย์จุดสี่ เอิร์นก็ไม่ได้เยอะนะ ดอกเบี้ยก็ให้ไม่เยอะนะ ก็ ก็ส่วนตัวก็นี่เขาเห็นประมาณนี้นะ เก็งกำไรได้สั้นๆน่ะ แต่ว่า เก็งยาวอ่ะไปซื้อ ซื้อ ส่วนใหญ่ชอบซื้อตัวที่มันแบบ เนี่ยอย่างอะตอมอย่างเงี้ยใช่ไหม เห็นไหม มันผ่านวิกฤตมาแล้วทีนึงอ่ะ วิกฤตเหรียญเนี่ยรอบนึงแล้ว เออ เออ ชอบอย่างเงี้ย คืออย่างน้อยมัน มันถูกพิสูจน์มาแล้วไงว่า เจอขาลงมันอยู่รอดอย่างเหรียญแอ็กซี่เห็นปะ ลงมันก็ลงสุดใจนะ แต่มันก็ยังรอดมาได้นะ มันยังไม่เหรียญแตกอะอะไรเงี้ย ก็น่าซื้อ อย่างนี้มากกว่า เราเน้นอย่างนี้มากกว่า ฉับฉวยอะ ถ้าเล่นเหรียญเหรียญนี้เล่นฉับฉวยได้ โอเค เดี๋ยวคงไม่มีอะไรมากเลยก็คือให้ให้ความเห็นอันนี้นะเขาเห็นมีคนคอมเมนต์มา ถามเรื่องแนะนำให้ซื้ออ่ะส่วนตัวก็ไม่ค่อยรู้หรอกมันเหรียญอะไรแต่เห็นอยู่ คล้ายๆหน้าตาคล้ายๆหน้าตาอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูเนี่ยหน้าตาเบี้ยวๆอย่างเงี้ย <laughs> เห็นเห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นในในเห็นในเน็ตอ่ะเยอะอยู่เหมือนกัน โอ้ยตอนนี้ทำภารกิจก่อนนะภารกิจที่เราต้องทำก็คือขายโซ ขายก่อน ขายโซ แล้วก็ไปซื้อด็อกนะ เนี่ยเห็นไหมด็อกมันเท่าไหร่อ่ะด็อกมันก็ไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะเพราะว่า มันก็ลงมานิดเดียวเองไงเห็นไหม ยังยังจุดสองอยู่เลยนั้นถ้าเกิดว่าแดงๆอย่างนี้น่าจะลงมาสักต่ำกว่าจุดสองเนี่ยไม่เป็นไร จุดสองก็ไม่เป็นไรซื้อซื้อแพงก็ซื้อ ไม่ไม่ไม่แคร์อยู่แล้วซื้อแพงก็ซื้อจะไปสนใจ เออเห็นปะ อ๋อทำไมยังไม่ได้เอาได้แล้วโอเค ซื้อเสร็จก็ก็ก็ earn นะ ปล่อย earn จุดหนึ่งสี่ก็เอา ปล่อยไปก่อน flexible จุดหนึ่งสี่ โอเค go to wallet ต่อไปก็ ก็ขายขายดอทแล้วกันขายดอท ดอทขาย ขายดอทแล้วก็คือทำซ้ำไปเรื่อยๆอ่ะ ขายดอทได้แล้วก็ก็อันนี้เรียบร้อยนะแล้วก็ไปซื้อ ซื้ออะไรวะ จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวนึกอ๋อ เอ พาย จำได้แล้ว เอ พาย เหมือนอยู่บนบนอยู่เออ เอ พาย ต่ำด้วย เอ พาย มันไม่ค่อยขึ้นอ่ะไอเหรียญที่ไม่ค่อยขึ้นอ่ะ แต่ก็ซื้อซื้อไว้อ่ะเพราะเก่งๆไว้เดี๋ยวจะขึ้นบทมันจะขึ้นมันก็อาจจะขึ้นแรงเลยก็ได้ของเงี้ยใครจะไปรู้ เอ พาย ก็ฝาก เอ พาย ได้ดอกเบี้ยเยอะนะ ดอกเบี้ยดอกเบี้ยกระจายเลย เอ พาย เนี่ย แม็ก confirm เนี่ย มีให้ติ๊กสามช่อง โอเค go to wallet ต่อไปก็ ขายอะตอมเอ้อะตอมไม่ได้ขายอะตอมต้องฝากนะ อะตอมฝาก earn เนี่ยเนี่ยภารกิจที่ทำสามอย่างพอ นี่ก่อนนะ ฝากฝากสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะตอมได้ดอกเบี้ยเยอะนะสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฝากไปก่อน นี่ภารกิจของเรา ทำทุกวัน ไม่ได้ทุกวันหรอกทำ ถ้ามันเกินถ้ามันมีมูลค่าเกินสี่ร้อยบาทอะค่อยทำทีหนึ่ง อันนี้เก็บไว้ก่อนสี่ร้อยเอาแวกเนี่ยสี่ร้อยสี่สิบสี่นะเก็บไว้ก่อนกับโรสเก็บไว้ก่อนไว้ทำอันอื่นบ้าง ไม่รีบทำหรอก แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาเช็คดอกเบี้ยหน่อยนะเอ้ยเดี๋ยวมาเช็คดู ดูว่า locking stake หมดยังนี้ยังไม่หมดนะถ้าเกิดหมดแล้วอ่ะ locking stake หมดแล้วอ่ะมันจะมามันจะมาอยู่ในช่อง flexible นะ flexible ยังสิบสองเท่าเดิมอยู่ ถ้ามันขึ้นมาเป็นสิบสี่ สิบห้าอะไรเงี้ยต้องไปดูแล้วต้องไปคลิกไปดูรายละเอียดเนี่ยแต่นี่มันยังยังแค่สิบสองอยู่ไม่เป็นไร แอดมินจำได้ <laughs> เพราะว่าดูอยู่ดูอยู่ทุกวันเหรียญน่ะรู้ว่าเมื่อไหร่จะหมดอายุอะไรเงี้ย เออ locking stake ก็มีวันหมดอายุไง ร้อยยี่สิบวันเก้าสิบวันหกสิบวันก็วันไปนะ เออ เหรียญแดงแปลกดี <laughs> โอเค ไม่มีอะไรแล้ว แค่เนี้ย